Thairubik Solve your cube Solve your life.
สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของ Channel Thairubik Dotcom นะครับ สำหรับ Channel Thairubik Dotcom เนี่ยก็มีแผนไว้ตั้งแต่ เริ่มสร้างเว็บใหม่ๆแล้วนะครับ แต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของเวลา เพราะช่วงนั้นเนี่ยผมอยู่ในช่วงศึกษาครับ อยู่ในช่วงเรียนหนังสือนะครับ ก็เลย ไม่มีเวลาในการอัดคลิปนะครับ แล้วมาช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงปิดเทอม ก็เลยคิดว่า ถ้าไม่เริ่มตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เริ่มสักทีเลยนะครับ ก็เลย เอาเป็นว่าเริ่มด้วยคลิปนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะยังไม่เข้าสู่เนื้อหาสูตรนะครับ แต่จะมาแนะนำสำหรับ ผู้ที่ เริ่มต้นเล่นใหม่ๆนะครับ ว่า ควรทำ อะไรก่อนและทำอะไรต่อไปนะครับ สำหรับคำแนะนำของผมก็มีดังนี้นะครับ สิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องทำเนี่ยก็คือ ฝึกบิดรูบิคให้ได้หนึ่งหน้าก่อนนะครับ บางคนอาจจะบอกว่ามันไม่สำคัญนะครับ แต่ ผมคิดว่ามันสำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่ามัน ผมมองว่ามันจะทำให้ เราเนี่ยรู้กลไกการบิดขั้นพื้นฐานของรูบิคนะครับ อ่ะอย่างเช่นอย่างนี้นะครับผม สมมติว่าโจทย์มันเป็นอย่างนี้ครับ คือเราต้องการเอาสีขาวนี่มาใส่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่รู้กลไกการบิดเนี่ย เราอาจจะบิดอย่างนี้ครับ แล้วงงว่า สีขาวที่อยู่ตรงนี้ มันย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้ไง ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเพื่อนๆรู้กลไกการบิดเนี่ย เพื่อนๆก็จะบิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ เพื่อนจะหลบก่อน เอาลงแล้วก็ใส่เข้าไป อ่า ใช่ไหมครับ ผมจึงคิดว่ามันสำคัญมากเลยครับ การ ฝึกบิดให้ได้หนึ่งหน้าเนี่ยครับ ต่อไปเมื่อเพื่อนๆฝึกบิดหนึ่งหน้าได้แล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ ฝึกบิดในวิธีการ beginner ครับ ซึ่งเป็นวิธีแรกที่ ทุกคนที่เล่นรูบิคเป็นเนี่ยต้องเริ่มด้วยวิธีนี้กันทั้งนั้นแหละครับ ซึ่งมันจะมีทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนครับผม ก็คือเมื่อเพื่อนๆ ฝึกบิดแบบ beginner แล้วเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถบิดรูบิคให้ครบหกหน้าเนี่ย ในเวลา ประมาณห้าสิบวิขึ้นไปครับผม แล้วก็อาจจะเร็วกว่านี้ครับ แต่ว่าไม่น่าต่ำกว่าสี่สิบวิครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆต้องการ บิดรูบิคให้เร็วกว่านั้นเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนไปใช้สูตร ซี เอฟ โอ พี ครับผม ซึ่งมันมีข้อดีตรงที่ จากเดิมเนี่ย beginner มีเจ็ดขั้นตอน แต่ ซี เอฟ โอ พี มีเพียงสี่ขั้นตอนเท่านั้นครับ ซึ่งมันจะลดเวลาไปได้เยอะพอสมควรครับ แต่มันมีข้อเสียตรงที่เพื่อนๆต้อง จำสูตรที่มีมากถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าสูตรครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นคำแนะนำพื้นคำคำแนะนำเบื้องต้นนะครับสำหรับ ผู้ที่ต้องการฝึกบิดรูบิคครับผม ในเรื่องของอ่า วิธีการบิดที่ผมเคยที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้ครับ beginner ซี เอฟ โอ พี อะไรเนี่ย ใน thairubik dot com มีกล่าวแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็น ในรูปแบบบทความนะครับ คือเพื่อนๆต้องอ่านเอานะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการแบบวิดีโอเนี่ยก็ สามารถติดตามได้จาก Channel Thairubik Dotcom ได้เลยนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีวิดีโอสอน แน่นอนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe แชร์เพื่อให้เพื่อนๆที่ต้องการบิดรูบิคสามารถบิดรูบิคเป็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ